คนดีขา แต่งงานกับเขานะ
รู้จักผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไปแล้ว แล้วพอหลังจากที่คุยกันไม่กี่ครั้งก็ได้นัดเจอกัน
บอกผู้ชายเลยว่า ไปกิน MK ไปฝนตกด้วยความที่ว่าอยากเห็นหน้าว่าหล่อไหม
ก็เป็นการเจอครั้งแรก รู้จักกันไม่นานเนาะก็เป็นวันเกิดของคนดี แล้วก็เป็นทริปแรกที่เราไปเที่ยวด้วยกันที่เกาหลี
ตอนนั้นเพิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือนเอง
เราสองคนก็ได้มีโอกาสไปคล้องกุญแจนะครับที่เขาน้ำซาน บังเอิญทำลูกกุญแจหายซะด้วย นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของเรา เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกเอาไปเซอร์ไพรส์ที่เกาหลี เราก็ได้มีโอกาสเดินทางเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันทำให้ท็อปรู้สึกโชคดีที่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิต ท็อปลืมเล่าไป ตอนไปคล้องกุญแจบนเขาน้ำซาน เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้โยนลูกกุญแจลงบนเขาแล้วนะครับ เพราะมันทำลายธรรมชาติ ท็อปก็ตั้งใจเก็บกลับมา พอมาถึงไทย ดันหายซะงั้น เป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้ มันก็เป็นความเชื่อของชาวเกาหลีนะ
จนมีกระทั่งวันหนึ่งกลับมาจากจีน ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอเหตุการณ์โควิด
อืม
นั่งไถ Facebook เอ๊ะ คนขายของนี่ ก็อยากจะขายของของเขาบ้าง
อืม
ก็เลยบอกแฟนว่า ก็เลยไปซื้อของมาก่อน บอกแฟนว่าเนี่ย ซื้อของมาแล้วนะ เดี๋ยวจะมาขายของด้วยกัน
อืม
เริ่มต้นจากการแค่อยากทำธุรกิจด้วยกัน ไม่ได้คิดเลยว่าธุรกิจเนี่ยพอทำมาแล้วมันจะมาแบบเป็นเงินเก็บของเราทั้งคู่
อืม
จนทำธุรกิจ
ใช่
จนประสบความสำเร็จนานในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งอืม
มีเงินเก็บ ก็มีการซื้อที่ดินด้วยกัน
อืม
จนวันหนึ่งผ่านมา 5-6 ปีคบกันไปเรื่อยๆ จนมีความรู้สึกว่าเริ่มใช่แล้วอยากสร้างครอบครัว
อืม
พอเริ่มอยากมีครอบครัวปุ๊บก็เก็บเงินทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เพื่อที่จะแต่งงาน
ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า สาวได้มางานแต่งเพื่อนณสถานที่แห่งนี้ ห้องที่ทุกท่านกำลังนั่งอยู่ แล้วเธอก็รับช่อดอกไม้ได้ เธอก็ได้เป็นเจ้าสาวในห้องแห่งนี้เช่นกัน